สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ซึ่งจะตอบคำถามของทุกคนทาง YouTube นะคะจริงๆก็ไม่ใช่ YouTube อย่างเดียวเนาะมีหลายสื่อเลยที่ถามเข้ามาก็มี Facebook นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบอ่าเป็น YouTube นะคะ เพราะว่าดูคลิปแล้วแบบเออบางทีมีข้อสงสัยนะคะ และคำถามของวันนี้เป็นคำถามที่เออน่าสนใจมากนะคะ นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการออกเสียงค่ะ น้องๆยังจำได้ไหมคะพี่นุ้ยเคยทำคลิปเกี่ยวกับคำว่า quarantine อ่าเดี๋ยวเราขึ้นกระดานกันเลยสักนิดนึงนะคะ quarantine อันนี้คืออะไร กักตัวนั่นเองนะคะ อ่าเราขึ้นกระดานกันสักนิดนึงนะคะ นี่คือคำว่า quarantine นะคะ แปลว่ากักตัวค่ะ ทีนี้ก็มีน้องคนหนึ่งเขาสงสัยว่าพี่คะ แล้วมันอ่านแตกต่างจากคำนี้อย่างไร นะคะอ่ะบนนะคะ quarantine หมายถึง กักตัวนะคะ ส่วนอันข้างล่างนะคะอ่าอ่านว่า คนไทยจะบอกการันตีการันตีนี่คือคำที่เราแบบเหมือนเห็นกันเป็นปกติเนาะในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็คือแปลว่าเหมือนประกันอะไรแบบนี้นะคะคำว่าประกันในที่นี้อาจจะเป็นลักษณะของที่บอกว่าประกันคุณภาพอ่า guarantee the quality อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยคำถามของเขาคือสองคำนี้มันอ่านแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อ่านแตกต่างกันอย่างไรอ่ะพี่นุ้ยก็ เห็นไหมได้เฉลยได้ออกเสียงให้ฟังกันแล้ว ว่าคำบนนะคะคำบนนั้นเนี่ยอ่านว่า quarantine quarantine เห็นไหมคะจะเน้นที่ quar เห็นไหม quarantine นะคะแปลว่ากักตัวนะคะ ส่วนคำล่างนะคะคือคำว่า guarantee guarantee จะเป็นเสียงหนักไปอยู่ที่พยางค์หลังนะคะ อ่ะ จะเห็นว่า ไม่ยากเนาะก็จะมีในเรื่องของการออกเสียงนี่แหละค่ะบางครั้งเราก็จะจำสลับสับสนกันบ้างนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราจะโชว์ตัวอย่างประโยคให้ดูนะคะ สมมุติเราบอกว่า เธอเนี่ยถูกกักตัวอ่าก็คือแบบเหมือนที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้สำนวนว่า she was kept นะคะ นี่ ถูกเก็บอะค่ะนะคะ kept in quarantine อ่า นะโอเค เดี๋ยวเราไปดึงกล่องให้มันยาวนิดนึงมันจะได้เก็บตัวอย่างประโยคได้หมดนะคะ She was kept in quarantine นะโอเคไหมนี่นะคะ อ่านว่า quarantine นะคะ ส่วนคำล่างค่ะ มันคือคำว่า guarantee นะคะอืมซึ่งเห็นไหมว่าไม่ยากเลยนะคะ เวลาอ่านเนี่ยลงเสียงหนักที่พยางค์หลังค่ะ guarantee นะคะประโยคตัวอย่างเอาอะไรดี เราบอกว่าประกาศนียบัตรอ่านะคะ the certificate นะคะ the certificate guarantees the quality of the product อย่างนี้ก็ได้ เป็นเหมือนตัวรับประกันนะคะ เป็นตัวการันตีคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะ โอเค อ่า นะคะ guarantees อ่า นี้พี่นุ้ยใช้เป็น เป็นกริยานะคะ guarantees นะคะ the quality of the product นะคะเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นว่าพอใช้เป็นกริยานะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำว่า guarantees นี่ก็ต้องเติม s เนาะประธานคำว่า certificate เนี่ยเป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะทำให้พอเราใช้เป็น verb ช่องหนึ่งเนาะประธานเอกพจน์ verb จะต้องเติม s นะคะ guarantees แล้วก็เป็น guarantee อะไร guarantee ก็คือประกันประกันอะไรคะ quality quality นี่หมายถึงคุณภาพนะคะ quality คำนี้คือคุณภาพ คุณภาพของ product นั่นก็คือผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะนะคะ ก็อันเนี้ยก็เป็นคำถามที่แบบเบาๆมาจากทางบ้านนะคะ ซึ่งถามมาทาง YouTube หลังจากที่เห็นคลิปนั้นนะคะ วันนี้ก็น่าจะได้เข้าใจกันแล้วว่า เอ้ย มันออกเสียงยังไงนะคะคำแรกนะคะคือ quarantine นะคะสำนวนที่เราใช้นะคะ การกักตัวเนี่ยนะคะ เราก็สามารถใช้ว่า uh, kept in quarantine นี่ก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะก็คือเหมือนถูกเก็บ <laughs> ถูกเก็บตัวอะไรประมาณนี้นะคะอ่าส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นคำว่า guarantee นะคะ ก็จะสังเกตว่ามันจะมีเรื่องของการลงเสียงหนักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็คือ quarantine ลงเสียงหนักที่พยางค์แรก ในขณะที่ guarantee ลงเสียงหนักที่พยางค์หลังพยางค์สุดท้ายนะคะอ่าแล้วก็เวลาอย่างคำว่าพยางค์พยางค์แรกอะค่ะของคำว่ากักตัวนะคะ มันก็จะอ่านว่าควเห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเสียงเหมือนควอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ไออันข้างล่างนะคะก็คือคำว่า guarantee เนี่ยนะคะ มันจะอ่านว่าแก่ guarantee นะคะอ่าเนี่ยเห็นไหมเสียงพยัญชนะก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็การลงเสียงหนักเบาก็ไม่เหมือนกันอีกด้วยเนาะโอเคอ่าวันนี้ก็มาไลฟ์กันเบาๆนะคะ แล้วก็อ่ะ โอเค ก็ไลฟ์กันเบาๆนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็คลิปนี้นะคะ ก็จะเอาขึ้นไป repost ที่ YouTube แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ TikTok อะไรต่างๆนานานะคะ ก็จะเป็นคำว่า Nui English นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถที่จะมาคุยกันได้เสมอๆเนาะ แล้วก็เสียงแหบเลย แล้วก็พบกับเราทาง facebook dot com slash nuienglish ได้นะคะ แล้วก็พบกันทาง YouTube ก็เป็น youtube dot com slash nuienglish นะคะ คลิปเก่าๆก็มีเยอะแยะมากมาย ก็ทวนๆดูกันไปนะคะ ในช่วงนี้ก็สามารถหาความรู้กันได้ ถ้าเป็นน้องๆก็หาความรู้กันนะคะ ก่อนที่จะเปิดเรียนเนาะนะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ไปแล้วค่ะ แล้วหวังว่าจะได้พบได้เจอเจอกันอีกนะคะ เรื่อยๆกับโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ Nui English ค่ะ บ๊ายบายค่ะ